ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวสวรรค์กันนะคะ ก่อนอื่นเตรียมริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ความยาวประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการพับเข้านะคะ พับเข้าประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ พับเสร็จเรียบร้อยก็แยกออกมา แยกออกมาสองเส้นนะคะ เส้นที่สองคล้องลงไปเส้นที่หนึ่งนะคะ ในเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปในรูช่อง ช่องเส้นที่หนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็อ้อม อ้อมอีกด้านหนึ่งนะคะ เข้าไปในรูช่องที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ อ่า จะได้แบบนี้นะ คือปลายจะไปอยู่ในรูช่องที่หนึ่งทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็นำเหรียญมาวางเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการพับปิดเหรียญนะคะ อ่า เส้นที่หนึ่งพาดลงไป เส้นที่สองพาดทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สามพาดทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่นี้จะสอดเข้าไปในรูช่องเส้นที่หนึ่งนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นการล็อกเหรียญไว้นะคะ ล็อกปิดเหรียญไว้เนาะ กลับด้านค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ คือเอาสอดเข้ารูนะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปเลย แล้วก็ดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยค่ะค่ะ หลังจากครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมานะคะ อ่า พลิกกลับด้านมาเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงนี้นะคะ อื โค้งริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็คือโค้งปกตินะคะ ไม่ต้องบิดซ้ายบิดขวาอะไรนะคะ โค้งมาปกตินะคะ แล้วก็สอด สอดเข้ารูนะคะ อ่า แล้วก็ดึงค่ะ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมหน่อยๆ ค่ะ อ่า จับริบบิ้นโค้งลงมานะคะ เอาปลายสอดเข้ารูค่ะ ปึ๊บ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ ก็ทำจนครบสี่มุมเหมือนเดิมค่ะค่ะ เมื่อครบทั้งสี่มุมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเตรียมริบบิ้นขึ้นมาอีกสี่เส้นนะคะ ความยาวประมาณ อ่า ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ อ่า แล้วก็นำมาสอดนะคะ สอด เอ่อ เข้าด้านหลัง เนี่ยค่ะ ด้านหลังเส้นนี้เนาะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ ให้มันเข้ามาเป็นคู่ๆนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ สอดเข้าไป ทำจนครบทั้งสี่เส้นเหมือนเดิมค่ะค่ะ เมื่อครบทั้งสี่เส้นก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการจับขึ้นมาสองคู่นะคะ อ่า คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามทับคู่ที่สอง แล้วก็คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ทำการม้วนค่ะ ม้วน ค่อยๆม้วนนะคะ ค่อยๆบิดม้วนไปนะคะ อ่า แล้วก็ใช้นิ้ว นิ้วโป้งค่อยๆประคองดอกตรงกลางนะคะ ค่อยๆกด กดให้ได้แบบนี้นะคะ กดเบาๆนะ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะสอดริบบิ้นเข้าตรงรูตรงนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่มุมเลยนะคะ อ่า หยิบริบบิ้นขึ้นมา เส้นนี้ เส้นนี้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ สีชมพูนี้นะคะ อ่า ใช้เส้นนี้สอดนะคะ ก็โค้งริบบิ้นแล้วก็สอดตามปกติเลยค่ะ โค้งธรรมดานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ โค้งเหมือนตอนรอบแรกที่เราโค้ง เอ่อ ตรงสามเหลี่ยมนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ อ่า จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นสีครีมปล่อยผ่านไป ใช้เส้นสีชมพูนะคะ โค้งแล้วก็สอดเลยค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ อ่า ทำเหมือนเดิมค่ะ ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ค่ะ เมื่อทำครบทั้งสี่มุมแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำเส้นสีครีมนะคะ อ่า จะสอดเข้ารูตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ บิดไปด้านหลังนะคะ บิดนะคะ บิดม้วนๆนะคะ บิดม้วนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้า รูตรงนี้นะคะ สอดไม่ได้ใช้ตัวช่วยนะคะ ถ้าสอดยาก อันนี้เราหาแบบใกล้ๆตัวเลย แหนบนะคะ อ่า แล้วค่อยๆดึงนะคะ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดเข้ารูตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา บิด บิดไปด้านหลังนะคะ บิดม้วนนะคะ บิดม้วนไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำการสอดค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งสี่มุมเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากทำครบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเรามาทำกลีบดอกอีกหนึ่งชั้นกันนะคะ อ่า จะใช้เส้นสีครีมนะคะ บิดมาด้านหน้านะคะ บิดมาด้านหน้า แล้วก็ อ้อมตรงสามเหลี่ยมสีชมพูนี้นะคะ อ้อมไปนะคะ แล้วก็ บิดกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็สอดตรงรูตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าสอดไม่เข้าก็ใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆจัดกลีบนะคะ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ อ่า อ่า สีชมพูพาดขึ้นมาค่ะ แล้วก็สีครีมบิดมาด้านหน้าหนึ่งที แล้วก็อ้อม อ้อมตรงสามเหลี่ยมนะคะ อ้อมไป แล้วก็ บิดกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็สอดเข้ารูนี้นะคะ ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะมาทำกลีบ อีกชั้นหนึ่งกันต่อนะคะ คราวนี้เราจะใช้เส้นสีชมพูนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องตัดส่วนเกินออกไปก่อนนะคะ อ่า ตัดเลยค่ะ ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านกลับมาค่ะ อ่า เราจะมาพับเส้นสีชมพูกันต่อนะคะ อ่า นี่ค่ะ บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ บิดไปด้านหลังนะคะ บิดทั้งหมดสองครั้งนะคะ แล้วก็จะสอดตรงรูตรงนี้นะคะ ค่ะ สอดเข้ารูตรงนี้นะคะ อ่า มันก็จะไปโผล่ออก ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ทำการ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดกลีบนะคะ อ่า ใช้มือประคองจัดกลีบให้เข้า ให้เป็นสามเหลี่ยมนี้นะคะ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บิดไปด้านหลัง บิดไปด้านหลังนะคะ บิดทั้งหมดสองครั้งนะคะ แล้วก็สอดเข้ารูนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้ครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาทำเหมือนเดิมอีกนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดเป็นสองชั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดไปด้านหลัง บิดไปด้านหลังแล้วก็สอดเข้านะคะ สอดเข้าแล้วก็ดึงนะคะ ค่อย ค่อยๆประคองกลีบค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสองชั้นนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทำทั้งสี่มุมเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เมื่อทำครบทั้งสี่ด้านก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ กลีบสองชั้นนะคะ แล้วก็ทำการตัดส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ จะตัดแบบไหนแล้วแต่สะดวกเลย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ตัดเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดอกบัวสวรรค์ของเรานะคะ อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ ที่มีเสียงอธิบายนะคะ อาจจะอธิบายยังไม่ค่อยเข้าใจหรืองงๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ อ่า นี่อีกสีหนึ่งนะคะ ออกหวานๆหน่อยเนาะ สำหรับคนชอบหวานๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับชมนะคะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ